บัดนี้ก็ได้พาท่านทั้งหลาย มากราบไหว้ยังสังเวชนียสถานแห่งที่สี่ ที่กรุงกุสินารา ก็คือที่สถานที่ที่พระองค์ทรงทิ้งร่างวางขันธ์ หรือว่าที่ที่พระองค์ทรงปรินิพพาน จุดแห่งนี้หรือว่าสถานที่แห่งนี้ <coughs> ในอดีตเรียกว่าสารโนทยานนะ ซึ่งก็เป็น <coughs> อุทยานของกษัตริย์ชาวมัลละ ซึ่งก็เป็นอุทยานของต้นไม้สาละ ทางด้านของสาละอินเดียนะ เราก็จะเห็นส่วนใหญ่นะ ก็จะเห็นทางด้านของสาละศรีลังกา ที่มีดอกสีชมพู แล้วก็มีนะลูกนะ เหมือนลูกมะพร้าว อันนั้นก็จะเป็นสาละของศรีลังกา ส่วน <coughs> สาละอินเดีย สาละอินเดียนี่ก็จะเหมือนต้นลังนะ หรือว่าต้นจิกแถวประเทศไทยของเรา เรียกว่ามีดอกเหมือนดอกพะยอม มีดอกเป็นพวงสีขาว จะออกดอกในช่วงของฤดูกาลหน้า <coughs> หนาวนะ จะเข้าหน้าแล้ง ช่วงนั้น <coughs> จะเป็นช่วงของต้นลังหรือว่าต้นสาละจะผลิดอก ในช่วงที่พระองค์ทรงเสด็จมา <coughs> หลังจากที่มาจำพรรษาอยู่ที่ปาวาเจดีย์ ซึ่งห่างจากนี่ไป 3 คาวุตนะ ก็ประมาณ 12 กิโล หรือเกือบจากบ้านพอๆ กับบ้านนายจุนทะ ทางด้านของอาหารมื้อสุดท้าย หรือว่าถวายภัตตาหารในวันที่พระองค์ทรงจะปรินิพพาน ก็ห่างไปจากนี่ประมาณ 12 กิโลหรือ 3 คาวุตเช่นเดียวกัน จากทางด้านของเจดีย์ปาวามานี่ก็ระยะทางก็เกือบ 20 กิโล เกือบ 50 กิโล ถ้าวิ่งไปทางรถปัจจุบัน แต่ว่าในอดีตนั้นก็ระหว่างสองเมือง เมืองปาวาเจดีย์ก็หรือว่าเมืองปาวา เมืองไวสาลีนะ กับเมืองกุสินารานี่ก็เป็นเมืองเดียวกัน เหมือนกับกรุงเทพนะ ระหว่างกรุงธนบุรีกับกรุงเทพมหานครนะ ฝั่งพระนครกับฝั่งทางด้านของปาวาเจดีย์นั่นก็ ขออภัย ฝั่งทางด้านของกรุงเทพมหานครกับฝั่งกรุงธนบุรี ก็จะเหมือนกับทางด้านของกุสินารากับไวสาลีนั่นเอง ซึ่งก็เป็นสถานที่ที่พระองค์ทรงมาจำพรรษาในพรรษาที่ 45 หลังจากนั้นก็เสด็จมาเพื่อที่จะมาปรินิพพานที่นี่ โดยการได้แจ้งบอกข่าวทางด้านของกษัตริย์ชาวมัลละ ซึ่งพระองค์ก็ทรงให้พระอานนท์ได้เข้ามาแจ้งข่าว ทางด้านของกษัตริย์ชาวมัลละได้เมื่อได้รู้ข่าวแล้วก็เสียอกเสียใจนะ รำพึงรำพัน บางผู้บางคนก็ร้องห่มร้องไห้เหมือนกับเด็กเลยทีเดียวนะ พอเกิดความเสียใจว่าบัดนี้นะ ดวงตาของโลก แสงสว่างของโลกจะดับลงแล้วนะ เพราะว่ากษัตริย์ชาวมัลละเนี่ยมีความเคารพรักนะต่อพระพุทธเจ้าเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะ เพราะว่าในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ทางด้านของเมืองไวสาลี ผลกระทบนะ เกิดโรคระบาด เกิดอะไรต่างๆ ผลกระทบก็มาถึงทางด้านของกุสินาราเช่นเดียวกัน แล้วก็ทางด้านของกษัตริย์ชาวมัลละก็ดี กษัตริย์ลิจฉวีนะ ทางด้านของฝ่ายไวสาลีก็ดี นั่นก็มีความเคารพรักนะต่อพระพุทธเจ้าเป็นอย่างมาก เมื่อได้รับทราบข่าวพระพุทธเจ้าจะปรินิพพานจึงมีความโศกเศร้ารำพึงรำพัน เสียอกเสียใจ แต่ถึงอะไรก็ตามนะ ก็ไม่สามารถที่จะหลีกพ้นนะ ความสูญเสียหรือว่าความไม่เที่ยงแห่งสิ่งทั้งหลายนั้นได้ พระองค์ก็ทรงตรัสไว้แล้วนะ พระองค์เมื่อมาถึงที่จุดที่ตรงนี้ ก็จึงได้ให้พระอานนท์ได้ปูผ้าสังฆาฏิลงที่แท่นบรรทมหรือว่าทางด้านของเตียงนะ ที่ทางด้านของกษัตริย์ชาวมัลละได้เตรียมมาไว้นะ ที่สารโนทยานนะ ที่แห่งนี้ ว่าเราเหนื่อยนักนะ เราต้องการที่จะนอนพักนะ ที่ตรงนี้นะ ซึ่งตลอด 45 พระพรรษานะ ของพระองค์ไม่เคยตรัสในเรื่องของการเหน็ดเหนื่อยเลย แต่การตรัสเช่นนี้ก็เพื่อที่จะเตือนชาวโลกทั้งหลาย เตือนเราทั้งหลาย ว่าสังขารนี่มันไม่เที่ยงนะ และก็ทางด้านของสิ่งทั้งหลายย่อมเปลี่ยนไปตามกาลเวลา และก็อย่าได้เป็นผู้บุคคลที่อย่าประมาทนะ เตือนเราทั้งหลายนั้นไม่ให้ประมาทในการดำเนินชีวิต ประมาทในความเป็นอยู่ ทางด้านของที่แห่งนี้เมื่อพระองค์ทรงเสด็จมาแล้วดับขันธปรินิพพาน ณ ที่ตรงนี้ ทางด้านของกษัตริย์ชาวมัลละก็ได้มีการจัดตั้งในการที่จะ ฉลองพระศพนะ ด้วยการบำเพ็ญกุศลศพ สรีระศพของพระพุทธเจ้าอยู่ ณ ที่ตรงนี้ทั้งหมด 7 วันด้วยกัน หลังจากนั้นจึงได้นำสรีระศพของพระพุทธเจ้านะผ่านไปยัง ตอนแรกนะก็นำศพไปตั้งไว้ที่นู้นนะที่เจดีย์ <coughs> มาหลายครั้ง ก็ว่าจะพาญาติโยมนะหรือว่าท่านทั้งหลายนะได้ไปดู ซึ่งเขาก่อเป็นเจดีย์เอาไว้ในแก่ที่ ตั้งพระศพ นะในการไปตั้งพระศพของพระพุทธเจ้า ซึ่งตอนแรกชาวกษัตริย์ชาวมระ ต้องการที่จะหามสรีระศพของพระองค์เนี่ยออกทางทิศใต้หรือว่าออกทาง ด้านของ ออกทาง นอกเมือง ออกเส้นทางด้านของนอกเมือง แต่ว่ายกสรีระศพอย่างไรก็ยกไม่ขึ้น จนในที่สุดก็ได้ถาม ทางด้านของท่านพระอนุรุทธะ ซึ่งเป็น ผู้ที่มี ดวงตาอันเป็นทิพย์ นะว่าเพราะเหตุอะไร จึงไม่สามารถที่จะยก <coughs> สรีระของพระพุทธเจ้า นะขึ้นได้ <coughs> สุขภาพ นะไม่ค่อยที่จะดีนะคุณญาติคุณโยม พูดไปด้วยก็อาจจะได้ยินเสียงไอไปด้วยนะเพราะว่า ได้เดินทางก่อนที่จะเดินทางก็ ไม่มีเวลาที่จะได้ พักผ่อนเต็มที่เนื่องจากว่า ภาระ กิจการงานทั้งหลาย ก็เลยทำให้ ไม่ได้รับการพักผ่อน พอมาถึงอินเดียก็ซึ่งก็ปกติก็เป็นคนที่ ป่วยไข้นะในช่วงของเดือนตุลานี่อยู่แล้ว ในช่วงของปลายตุลา 1 ปีก็จะมีอาการไข้หนัก หนึ่งครั้งนะก็เลย มาถือโอกาสไข้อยู่ <laughs> อินเดียซะ แล้วก็อาการก็ยังไม่ดีขึ้น นี่ก็เป็นจุด ที่ได้มีการตั้งสรีระศพของพระพุทธเจ้า ก่อนที่จะได้ เคลื่อนย้ายนะหรือว่านำสรีระศพแห่ไปยัง ใจกลางเมืองของกรุงไวสาลี ในขณะที่แห่ สรีระศพของพระพุทธเจ้า ด้วยความประสงค์ ของเหล่าเทวดา ที่ ต้องการ โดยความประสงค์ของเหล่าเทวดาที่ต้องการที่จะได้บูชาสรีระศพของพระพุทธเจ้า หรือบุคคลที่เดินทางมาแล้วยังไม่สามารถที่จะเข้ามากราบมาสักการะนะพระพุทธเจ้าได้ถึงที่ตั้งพระศพ ก็เลยมีความประสงค์อยากจะให้ยกสรีระศพของพระพุทธเจ้านั้นแห่รอบเมืองไปเส้นใจกลางเมืองที่จะไปทางด้านของที่เชิงตะกอนที่จะถวายพระเพลิงของพระพุทธเจ้า อันนั้นก็เลยได้เปลี่ยนทิศทาง จึงได้ยกสรีระศพพระพุทธเจ้าเคลื่อนย้ายไปได้ ก็แห่รอบเมืองไป ในขณะที่แห่ไปเส้นใจกลางเมืองทางด้านของนางบริกา ซึ่งเป็นภรรยาของพันธุรเสนาบดี ซึ่งแต่ก่อนก็ได้ไปอยู่กับสามีที่แคว้นโกศลหรือว่าที่สาวัตถี หลังจากที่พันธุรเสนาบดีตายแล้วก็ได้มาใช้ชีวิตบั้นปลายของนางอยู่ที่กรุงกุสินารา นางเป็นคนที่มีบุญเหมือนกับนางวิสาขาเลยทีเดียว คือมีเครื่องระดับปราสาทเป็นเครื่องประดับ เมื่อได้รับทราบข่าวหรือว่าเห็นทางด้านของการที่จะแห่สรีระศพของพระพุทธเจ้านะผ่านไปยังหน้าบ้านของนาง นางก็ให้คณะหรือว่าผู้ที่หามสรีระศพนั้นได้วางทางด้านของสรีระศพของพระพุทธเจ้าลงเสียก่อน เพราะนางจะนำเครื่องระดับปราสาทนั้นมาบูชาสรีระศพของพระพุทธเจ้า เมื่อมีการได้วางสรีระศพลงแท่นพระศพของพระพุทธเจ้าลงนางก็ได้นำเครื่องระดับปราสาทมาคลุมหรือว่ามาห่มสรีระศพพระพุทธเจ้า ประดับพระพุทธเจ้า สัพพันธรังสีนะก็เปล่งประกายออกมาเหมือนกับการได้รับอนุโมทนาหรือว่าอนุโมทนาสาธุการในการที่นางได้ทำการบูชาในครั้งนั้นนั่นเองนะ หลังจากนั้นก็ได้เคลื่อนย้ายพระศพนะไปที่ทางด้านของมกุฏธนเจดีย์นะ ซึ่งก็จะเป็นที่ที่อุทยานนะของกษัตริย์ชาวมัลละเช่นเดียวกันนะ เป็นที่ทำการอภิเษก เป็นสถานที่สำคัญเวลาที่ ชาวกษัตริย์ชาวมัลละจะขึ้นครองราชย์ ก็จะมีการทำอภิเษก ณ ที่ตรงนั้น หรือว่าการทำพิธีสำคัญสำคัญของเหล่ากษัตริย์ อันนี้ก็ได้ชาวกษัตริย์ชาวมัลละก็ได้ยกให้เป็นเชิงตะกอนนะ ที่จะทำการถวายพระเพลิง เดี๋ยวเราก็จะได้ไปติดตามสืบค้นนะ ตามรอยบาทพระศาสดาในการเผาสรีระนะ ใน